สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ Garden Corner by หนึ่งนะคะ ก็เป็นช่องเกี่ยวกับการปลูกกุหลาบนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ค่ะวันนี้นะคะก็จะเอาเรื่องเกี่ยวกับการทำยังไงให้ต้นกุหลาบนะคะ ออกดอกเยอะๆ ดอกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็แตกกิ่งเยอะๆนะคะ มาฝากกันค่ะ รวมถึงวิธีการกำจัดพวกเพลี้ยไฟนะคะ แบบง่ายๆ เพื่อที่ว่าให้ประหยัดเวลาใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะคะ รวมถึงกำจัดให้แบบสิ้นซากหรือให้น้อยลงให้มากที่สุดนะคะ มาฝากด้วยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ดอกกุหลาบโตนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าต้นของเพื่อนๆยังเล็กๆอยู่กิ่งเท่าแบบเล็กกว่าดินสออย่างเงี้ย แบบต้นตอเล็กกว่าดินสอนะคะ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยบำรุงต้นให้โตให้ใหญ่ ให้พุ่มใหญ่ๆก่อนนะคะ ก็จะช่วยให้ดอกสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ แล้วทำยังไงก็คือวิธีทำก็คือให้เด็ดดอกทิ้งนะคะ การเด็ดดอกทิ้งนะคะ จะช่วยให้ต้นกุหลาบนะคะ ลดการเสียพลังงานไปกับการเอาสารอาหารที่สะสมเนี่ยไปใช้กับดอกนะคะ ยิ่งเราเด็ดไปมากเท่าไหร่นะคะ เด็ดออกมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นการสะสมอาหารที่ต้นให้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ จะทำให้ดอกกุหลาบของเพื่อนๆเนี่ยในรุ่นถัดๆไปเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกทั้งการเด็ดดอกนะคะ ถ้าเราใช้การเด็ดดอกในช่วงที่เกิดการระบาดของเพลี้ยไฟนะคะ และเป็นช่วงที่เราต้องการจะกำจัดเพลี้ยไฟเนี่ย ก็จะช่วยให้การใช้ยาฆ่าแมลงของเพื่อนๆเนี่ยน้อยลงได้เกือบครึ่งเลยนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการกำจัดเนี่ยก็จะสูงขึ้นเกินครึ่งด้วยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเพลี้ยไฟเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะหลบหลีกตามซอกตามมุมตามกลีบเลี้ยง ตามดอกตูมได้นะคะ หรือตามซอกกลีบต่างๆที่บานด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยตัดแต่งกิ่งต้นตัดดอกออกก่อนนะคะ หรือดอกตูมดอกบานออกก่อนที่เพื่อนๆจะกำจัดเพลี้ยไฟเนี่ย เวลาเพื่อนๆพ่นสารเคมีหรือว่ายากำจัดเพลี้ยไฟ ก็จะช่วยให้มันเข้าถึงมากขึ้นนะคะ แล้วก็กำจัดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ เพลี้ยไฟก็จะไม่มีที่ไปหลบตามกลีบดอก ซึ่งตามกลีบดอกนี้เป็นจุดที่พวกสารเคมีหรือว่าพวกยาฆ่าแมลง หรือน้ำยาชีวภาพอะไรต่างๆที่สำหรับกำจัดเพลี้ยไฟเนี่ยมาใช้เนี่ยมันจะได้ถูกตัวเพลี้ยไฟมากขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่มีที่หลบนะคะ สำหรับวิธีตัดดอกนะคะ สำหรับพวกดอกบานนะคะ มีแบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกันค่ะ โดยแยกตามสายพันธุ์ของกุหลาบค่ะ ถ้ากุหลาบเลื้อยหรือกึ่งเลื้อยนะคะ เราก็จะตัดออกไม่มากนะคะ แต่ถ้าเป็นกุหลาบพุ่มเราจะตัดออกประมาณครึ่งหนึ่งของก้านนะคะ เอาอย่างนี้ละกันค่ะง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเอ่อ เหมือนสมมุติต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบออกแนวพุ่มนะคะ กึ่งเลื้อยหนึ่งก็จะตัด ประมาณครึ่งหนึ่งของกิ่งของเขานะคะ แต่ว่าก็พิจารณาความยาวของกิ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นสายพันธุ์ที่ กิ่งสั้นเนี่ย เราก็ตัดแค่นิดเดียวค่ะ แต่อันนี้เขากิ่งค่อนข้างยาวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆกะ ครึ่งนึงไม่ถูกนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการนับใบแท้ก็ได้นะคะ ใบแท้ก็คือ ใบที่มีมากที่สุดของกุหลาบต้นนั้นๆนะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ มีห้าใบค่ะ บางสายพันธุ์ก็อาจจะมีเจ็ดใบนะคะ ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ โดยเลือก ให้ ตัดเหนือตาที่หันไปนอกพุ่มนะคะ นอกทรงพุ่มนะคะ เราจะไม่ตัดเข้าทรงพุ่มนะคะ แล้วก็ให้ตัดเฉียงนะคะ ตรงข้ามกับตานะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ มีดไม่ค่อยคมนะคะ ก็เลยอาจจะแผลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็หลังจากตัดแล้วก็ควรจะทาด้วยปูนแดงนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้จะตัดตรงนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเป็นดอกนี้นะคะ พอดีเขายังมีดอกตูมนะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาดอกเขาบานหมดแล้วก็จะตัดตรงที่หนึ่งชี้นะ ก็คือเหนือใบสมบูรณ์นะคะ เหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้เขายังบานไม่หมดเนาะ ก็จะตัดแค่เฉพาะดอกนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้มีหนอนมาอยู่นะคะ ก็ตัดทิ้งค่ะ เนี่ยตัดแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอเขา บานหมดนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ค่ะ โดยจะให้หันไปทางนอกพุ่มนะคะ ตัดหมดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะตัดในส่วนของพวกกิ่งตาบอดออกด้วยนะคะ เหมือนกันค่ะ ลักษณะเดียวกันคล้ายกับการตัดดอกออกอะค่ะ กิ่งที่มีดอก ก็คือเราจะนับ ตัดเหนือ ใบสมบูรณ์นะคะ ของต้นนั้นๆ ของกิ่งนั้นๆนะคะ โดยที่เราวิเคราะห์ดูด้วยว่า กิ่งนั้นๆเนี่ยมันสั้นอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดกิ่งมันสั้นอยู่แล้ว เราก็อาจจะไม่ต้องตัดเยอะเหนือใบสมบูรณ์ก็ได้นะคะ เขาก็อาจจะ แตกขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราค่อยตัดต่ออีกทีนึงนะคะ อันนี้เขาเริ่มเป็นเพี้ยไฟแล้วนะคะ เพี้ยไฟก็สามารถจะไปกินอยู่ตรงยอดได้นะคะ ก็จะดำๆแบบเมื่อกี้นะคะ ก็ตัดออกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะตัดเหนือเห็นไหมมีตัวแมงอะไรหรือมดกำลังเดินด้วยนะคะ นะคะ เราก็จะตัดหมดเลยทุกต้นนะคะ กุหลาบนะคะ ยิ่งตัดก็จะยิ่งแตก ยิ่งแตก การแตก กิ่งใหม่หรือตาใหม่เนี่ย จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้เขาสร้างดอกเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้ทรงพุ่มเขาเนี่ยใหญ่ขึ้น ใบเขามีมากขึ้น ยิ่งมีใบมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการสร้างสะสมอาหารได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะสำหรับกุหลาบเลื้อยนะคะ
สำ
เราจะไม่เน้นตัดมากนะคะ เราก็จะดูแนวของ กิ่งนะคะ ว่าเลื้อยไปทางไหนนะคะ เราก็จะตัดออกนะคะ โดยที่ว่าให้ ตัดเหนืออาจจะเหนือใบสมบูรณ์หน่อยเนาะ หรือดูลักษณะทิศทางของตาเหมือนกันค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาแตกตา ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ตัดไปเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นกุหลาบ กุหลาบ เอ่อ เขาเรียกกุหลาบ ตัดดอกนะคะ กุหลาบตัดดอกก็คือกุหลาบที่ออกดอกเดี่ยวๆพุ่งตรงนะคะ เหมือนเป็นกุหลาบที่เพื่อนๆเห็นตามท้องตลาดนะคะ แบบนั้นเขาเรียกกุหลาบตัดดอก อันนั้นเราก็ตัดก้านยาวหน่อยนะคะ ก็ได้ค่ะ ระหว่างที่เราตัดดอก ตัดดอกหรือตัดกิ่งเนี่ย เพื่อนๆ อย่าลืมสังเกตตรงในส่วนของกิ่งด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ให้ตัดทิ้งจนกว่าเขาจะเป็นสีขาวเลยนะคะ จนกว่าตรงกลางเขาจะเป็นสีขาวเลย เพราะว่าอันนี้คือเป็นอาการของไดแบ็กค่ะ หรือโรคเชื้อราจากบนลงล่างนะคะ อ่า เหมือนกิ่งนี้เป็นตัวอย่างของต้นที่โดนเพี้ย เพี้ยหอยนะคะ ทำลายนะคะ เพี้ยหอยเขาก็จะ เอ่อ ปล่อยพวกน้ำย่อยนะคะ เข้าไปสู่ลำต้นของ พืชนะคะ ก็จะเกิดอาการของโรค ไดแบ็กหรือโรคเชื้อราได้นะคะ เราจะต้องตัดจนขาวเลยนะคะ จนถึงเห็นกิ่งขาวๆแบบเยื่อขาวเราถึงจะหยุดนะคะ ตัดหมดเลยอย่าไปเสียดายนะคะ เพราะว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากถึงเสียง่ายเนาะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะต้อง พยายามตัด ตรงในส่วนของ กิ่งตาบอดให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ต้นแตกกิ่งแตกตาได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ อ๋อ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ฝนตกเนาะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเก็บน้ำฝนไว้ด้วยนะคะ เอาไว้หมักน้ำหมักมูลวัวนะคะ หรือเอาหมักขี้วัวของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เอาน้ำนั้นนะมารดต้นกุหลาบนะคะ จะช่วยให้กุหลาบแตกตาได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขา มีไนโตรเจนสูงนะคะ แล้วก็มีธาตุอาหารอื่นๆด้วยนะคะ จะ สังเกตไหมคะ เวลาหน้าฝนเนี่ย ต้นไม้จะแตกกิ่งแตกตากันดีนะคะ เพราะว่าน้ำฝนนี่แหละค่ะ เขามีธาตุอาหารอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องระวังเรื่องโรค โรคเชื้อราด้วยนะคะ หน้าฝนนะคะ อย่าลืมไปส่องสวนกุหลาบของเพื่อนๆเป็นระยะระยะด้วยนะคะ เพราะว่า ฝนมันก็มีรามาด้วยนะคะ เพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันมีความชื้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิด เชื้อราได้นะคะ ถ้าฝนตกติดต่อกันหลายวันอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็อาจจะ พ่นพวกไตรโคเดอร์มาหรือว่าพวก ยาป้องกันเชื้อราในสวนด้วยนะคะ สามวันครั้งก็ยังดีหรือไม่หนึ่งอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะระบาดเยอะ แล้วก็พวกกิ่งต่างๆนะคะ พวกตาที่เราตัดเนี่ย พวกตาบอด พวกกิ่งไม่ดีนะคะ ที่เป็นโรคเนี่ย ก็เก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยนะคะ มัดปากถุงให้ดีแล้วก็ทิ้งถังขยะไปค่ะ สำหรับกุหลาบบ้านๆพื้นบ้านอย่างยี่สุนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ ก็ตัดแต่งดอกให้ให้เขาก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบนับใบสมบูรณ์อะไรก็ได้ค่ะ เขาก็สามารถแตกหรือว่า ฟื้นฟูตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ นี่ขนาดว่าทิ้งทิ้งกว้างๆแบบนี้นะคะ ดอกก็ยังออกมาเหมือนเดิมนะคะ มี กิ่งก้านสาขาอยู่ ถึงแม้จะโทรมหน่อยก็ยังมีกิ่งก้านอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกุหลาบพันธุ์ต่างประเทศแบบเนี้ย เราต้องใช้ความใส่ใจค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ควรจะส่อง สวนตัวเองเนี่ยอย่างน้อย ทุกวันนะคะ หรือไม่ถ้าไม่ได้จริงๆก็อย่างน้อยสามวันครั้งก็ยังดีค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆ หรือว่าแมลงต่างๆที่มารุมทำร้ายกุหลาบนะคะ ของเพื่อนๆได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้เนี่ย ต้นกุหลาบอาจจะได้รับ ความกระทบกระเทือนหรือทำลายไปเยอะแล้วนะคะ การมาแก้ทีหลังตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปนะคะ หรืออาจจะสายเกินไปที่จะกู้ชีวิตต้นกุหลาบมาได้นะคะ ถ้าเราแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นมอนพระนามจุฬาลงกรณ์นะคะ หรือมอนจุฬาลงกรณ์หนึ่งไร้หนามนะคะ เอามาให้ดูอีกรอบเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ หอมมากค่ะอันนี้ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือไฟ เอ่อ Firework นะคะ เป็นกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ ดอกสวยมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองซื้อมาปลูกดูใบก็สวยมันวิบวับนะคะ ออกดอกเป็นพวงด้วยนะคะ เป็นช่อด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงไว้ดูใบอย่างเดียวก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเขาใบสวยงาม มันวาวดูดีนะคะ มีชาติตระกูลนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำเป็นซุ้มได้อยู่นะ เพราะว่ากิ่งเขาอ่อนค่ะ นะคะ ดอกเขาสวยมากเลย พอเขาบานเต็มที่เนี่ยตรงกลางเขาเป็นสีเหลืองๆด้วยนะคะ มีไล่ระดับสี แบบนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็พอดีวันก่อนเอาไปวางไว้กลางแจ้งนะคะ โดนฝนถล่มไปเลยสองวันนะคะ สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าดอกเขากลีบดอกเขาค่อนข้างหนาอยู่ค่ะ ฝนก็เลยทำร้ายไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าพอดอกเขาใหญ่ขึ้นเนี่ยมันหนักเขาก็จะเอาหน้าลงนะคะ ก็ยังสวยอยู่เห็นไหมคะ ก็ลองไปหามาปลูกดูกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอจากกันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์คำถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ หรือจะไปฝากคำถามไว้ที่เพจเกษตรริมรั้วบ้านก็ได้นะคะ ใน Facebook ก็ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ